สวัสดีครับเบ้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดสดรอบที่สองวันที่
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มื้อนี้ เป็นเรื่องเล่าถ่ายทอดจากจังหวัดอุดรธานี เมื่อเช้านี้ทางบ้านผือ อันนี้เที่ยงเที่ยงนี่มาอีกคิวหนึ่งมาจากทางอำเภอกุมภาวาปี อยู่กับพงพิทักษ์ เที่ยงอวน แม่นบ่
ครับ
อ่าแล้วก็วรรณภาบุภาสัง เป็นชาวบ้าน อยู่อำเภอกุมภาวาปีที่ได้รับผลกระทบ จากกระบวนการยุติธรรม แต่ว่าบ่ได้ก้าวล่วง กระบวนการคือศาลเพิ่นสิตัดสินอีหยังกะซัง กะเคารพในคำพิพากษาของศาล อยู่ซื่อๆอย่ากระทืบเท้า เคารพในกระบวนการยุติธรรม แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเพิ่นอัดอั้นตันใจเป็นเรื่องเล่าที่ได้ถูกข้อกล่าวหา แจ้งข้อกล่าวหาว่าบุกรุก ป่าสงวน
จ้าจ้า
แม่นบ่
จ้า
บุกรุกที่ทำกินแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่เกิดคนละอย่างกัน
จ้า จ้า
พอมันคนละอย่างกัน เดิมที่เริ่มแรกเดิมที่นี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จ้า
ทั้งวรรณภาหรือทั้งครอบครัวของพงพิทักษ์พงพิทักษ์ซื้อเหรียญยัง
ช่วยๆครับ
ซื้อจอยพ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอยนี่ครับเฮ็ดเรื่องถึงศูนย์ดำรงธรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธันวาคม ฟังนะเฮ็ดเรื่องถึงศูนย์ดำรงธรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงเลขรับยังเรียบร้อย วันที่เจ็ดมกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฮ็ดเรื่องถึงผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ ที่หกอุดรธานี ลองเลื่อนลองลองทุกว่าหยัง
ร้องทุกข์ว่าให้ลงไปตรวจพื้นที่ให้แหน่ว่า เพราะว่าเพิ่น แจ้งจับเข้ามาน่ะ มันบ่ถูกตาม ที่ ที่เพิ่นกล่าวหาน่ะจ้ะ
เออคืออยากให้เพิ่นมาตรวจสอบ
อยากให้เพิ่นมาตรวจสอบอยากให้เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบว่า
ตรวจสอบว่า มันเป็น
ดินแปลงนี้นี่หมู่หนูเฮ็ดกินมาแต่เหิงแต่ปีใดแล้วจ้ะ
เออ ความต้องการ
ความต้องการของหมู่หนูที่อยาก
ตอนนั้นเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยัง
เรื่องเรื่องยังบ่
นั่งครับตอน ตอนที่
ยังบ่ทันยังบ่ถูกแจ้งความจับแม่นบ่
จะถูกแจ้งความจับแล้วจ้ะ
อ๋อถูกถูกแจ้งแล้ว
แต่ตอนนั้น
ใหม่ๆครับ
เอ่อหมู่หนูพอรู้ว่าถูกจับแล้วหมู่หนูก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจ้ะ
คือเข้ามาไปขอความช่วยเหลือคืออยากให้มาให้มาตรวจสอบ
ตรวจสอบพื้นที่
พื้นที่ว่าพื้นที่ที่ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกนี่มันบุกรุกจริงหรือไม่
จ้าจ้า
เฮ็ดเรื่องไปวันที่ ยี่สิบแปด แม่นบ่
จ้า
อ๋อ เฮ็ดเรื่องไปวันที่หกสิงหาสองเฮ้ยบ่แม่นอันนี้ลงเลขลับส่วนป้องกันเฮ็ดเฮ็ดเรื่องไปวันที่เท่าไหร่
อ่า
วันอังคารห้าแปดเป็นวันนี้
จ้านี่
นี่ วันที่แปดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องถึงป่าไม้วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแต่บัดนี้ กับปีหนึ่งผ่านไปบ่ได้เห็นหยังเลย
บ่จ้ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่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 
อยู่อยู่ อยู่มาปีอยู่มาฮอดปี
วันที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบ
จ้า
มีหนังสือ
มีหนังสือมีหนังสือออกมาบอกว่า
มีบอกว่า
ให้หมู่หนูนี่ไปรับรับฟังคำชี้แจง
รับฟังก่อนป้ามัน
รับฟังคำชี้แจงจากกรมป่าไม้
เออ
ว่า
ศูนย์ดำรงธรรม
หมู่หนูเออเขามาเขามายึด
เจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่าอดเจ็ดศรีธาตุ
จ้า
ให้ไปรับฟังคำชี้แจง
ให้ไปรับคำฟังชี้แจงว่าที่ตรงนี้เป็นหยังจังถูกยึด
แม่นครับ
จ้า
เป็นยังค่อยถูกกล่าวหา
เป็นหยังจังค่อยถือแก้วหาจังค่อยสิได้ยึดตรงนี้
อ่า
จ้าเลยให้หมู่หนูนี่เขาไปรับฟัง
เฮ็ดเรื่องวันที่แปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จ้า
มันสร้างยังอยู่วะนี่เอา สร้างอยู่ ปีหกศูนย์
ผ่านมาเป็นปีแล้วจ้ะปีกว่าแล้ว
เกือบสองปี
จ้า
บาดเนี่ยราชการนี่ราชการนี่ราชการ
จริงๆ
ราชการนี่ยุไสนี่สำนักงานฝ่ายป้องกันรักษาป่า ผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ที่หกอุดรธานี ศรีธาตุ ปาด ส่งเรื่องไปปีห้าแปด ขณะอายุบ่ยื่นเป็นไง
ตายก่อนแล้วครับ
ตายแล้วค่ะ
ตายป๋า
<laughs>
นี่สิล่ะราชการ เฮ็ดงานตามอำเภอบ้านผือตามอำเภอบ้านดุงกับบ่แม่นเฮ็ดงานตามอำเภอใจเนาะ
จ้า
เฮ็ดงานตามอำเภอใจ ยื่นเรื่องไปแต่ปีห้าแปดปีหกศูนย์ค่อยให้ไปรับฟังป้า
จ้าจังค่อยไปรับฟัง
สร้างแม่มยังอยู่อ่ะ
จริงๆแล้วอยากให้ไปเบิ่งครับ
ที่จริงแล้วถ้า
บ่แม่นอยากให้ไปเอื้อนเฮาไปชี้แจง
ถ้าใบนี้ไปฮอดเพิ่นน่ะเพิ่นต้องออกมาตรวจสอบชี้แจงเด้จ้าว่าเนื้อที่นี่เป็นจังใดข้อเท็จจริงเป็นจังใดเพิ่นต้องออกมาตรวจเด้จ้ะในหมู่บ้าน
อืม บ่ได้ออกมาเลย
บ่ได้ออกมาเลยจ้ะ ถ้ามันยังเอิ้นหมู่หนูเข้าไปหลัง หลังที่ตัดสินแล้ว
อืมเอาละ
จังค่อยเรียกหมู่หนูเข้าไป
บ้านนี้เอาละบ่เป็นหยังอันนั้นก็เว้าถึงกระบวนการศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมท่านต้องไปสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเด้
จ้า
นี่ชาวบ้านร้องไปตั้งแต่ปีห้าแปดปีหกศูนย์ท่านค่อยส่งเรื่องแล้วก็ดำเนินการแล้วก็เอื้อนไปฟังรับฟังขอชี้แจงสร้างอีหยังอยู่กระบวนการยุติธรรมนะ ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ เริ่มจากพนักงานสอบสวนเริ่มจากปกครองผู้ใหญ่บ้านเริ่มจากกำนันเริ่มจากส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือป่าไม้ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ปีหกศูนย์ เอาละว่าเป็นหยังแต่ว่าสุดท้ายเรื่องเล่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกป่าสงวน
ครับ
แห่งชาติ
จ้าจ้า
จ้ะ
จะได้ต่อสู้กัน เอาละเข้ารบในคำพิพากษาเข้ารบศาลพิพากษาจำคุก
จ้าเคารพ
หนึ่งปี
หนึ่งปี
ครับ
กับปีหกเดือนจ้ะ
ผม กับอีกคนหนึ่งคือปีหกเดือนพี่สาวคนนี้ แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านบ่เข้าใจสิ่งที่บ่เข้าใจ คือพิพากษาในกระวางสั่นล่ะครับเคารพอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านบ่เข้าใจการสิการนำเสนอข้อมูลหรือการสินำเอกเสนอเอกสารหลักฐานเนี่ย อาจสิบ่ครบถ้วนบ่หยังก็ต้องต่อสู้กันไปต้องพิสูจน์กันไปเดี๋ยวนี้ประกันตัว
ครับ
ในระหว่าง
อุทธรณ์ครับ
อุทธรณ์ ผู้ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีมีจากไล่
สี่ไร่ครับ
สี่ไร่
สี่ไล่
ครับ
นายจอยผู้หนึ่ง
ครับ
จ้ะ
ชมพู่ผู้หนึ่ง
ค่ะ
พรหมา
พ่อมาผู้หนึ่ง
ลำพันธ์
ลำพันธ์
ลำพันธ์วรรณศรี
ลำพันธ์อ้าวแยกออกไปลำพันธ์รับสารภาพ
ครับ
จ้า
ศาลตัดสินจำคุก
เก้าเดือน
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 เดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
จ้า
นายพ่อมา
ศาลยกฟ้องครับ
ศาลยกฟ้อง
ศาลยกฟ้องอ้าว คือชาวบ้านบ่เข้าใจอ่ะมาหาผมแต่ว่าผมก็อย่างที่ผมบอกครับผมบ่ได้ละเมิด อำนาจศาลหรือผมเคารพในคำพิพากษาเอ้า บุกรุกคือกัน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือกันกรณีเดียวกันแต่ว่าข้อเท็จจริงผมไม่รู้นะแต่ว่าชาวบ้านเพิ่นเข้าใจว่าพื้นที่ใกล้เคียงกัน
คือกันเบิดครับ ครับ
ลักษณะคือกันทุกอย่างคือกันหมดเหตุเกิดอีหยังทุกกันหมด
แม่นครับ คือกันเบิด
อ้าวยกฟ้องแต่ว่าอีกสองคน ชมพู่ครับจอยเทพพิทักษ์เนี่ย พงพิทักษ์ ขันเทพพิทักษ์มันดาราหนังเนาะ อันนี้พงพิทักษ์
ครับ
ศาลตัดสินจำคุก เก้าเดือนกับปีหกเดือน
หนึ่งปีกับปีหกเดือน
หนึ่งปีเออหนึ่งปีกับปีหกเดือน สิ่งที่ ค้างคาใจคือแผนที่ฉบับนี้
จ้ะ
ครับ
แผนที่ฉบับนี้ถ้าเบื้องแล้วนี่มีการอ้างอิง อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าบ่มีขาดคนรับรองแต่ว่าเอาละผมถาม ไอ้ที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงไอ้ที่ที่วงกลมสีเหลืองๆเอาเบิ้งเบิ้งสีเหลืองๆก่อนได้เดี๋ยวสิได้เข้าใจภาพไปน้ำกันเอาสีเหลืองๆนี่ก็คือจังได
คือกลางคู่ไปแล้วครับ
อยู่กลาง
มันอยู่กลางผู้
ครับ
เอาในพื้นที่สีเหลืองๆเนี่ยคือเป็นของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสี่คน
ครับ
จ้ะ
สี่คน
แต่ว่าที่ดินมัน ในบริเวณรอบข้างทั้งหมดสีเหลืองๆนี่ มีบุคคลอื่นนำ
จ้ะ
ที่ลุกล้ำหรือว่าที่บุกลุกลึกเข้าไป ว่าถูกดำเนินคดี
ว่าถือดำเนินคดีค่ะ
แม่นปะ
จ้า
ยังยิ้มเสยอยู่คุมือนะ
ซื้อหยังซื้อเรียนนะ
ซื้อเครือค่ะ
อ่ะเครือเครือซอยเบาฟ้มรู้สึกด้วยว่ามันเป็นยังไงเอาอธิบายเลยเครือเป็นที่ผู้อธิบายได้ดีที่สุด
นี่จ้ะที่ดินซี่แปลงอะจ้ะ
เอายกให้กล้องเบิ้ง
ซึ่งจะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางของคนที่ทำกินกัน หลายๆครอบครัวนะคะ
อืม อืม
ตรงโดยรอบแล้วคนที่อยู่ลึกอยู่ลึกกว่าอยู่ลึกเข้าไปเนี่ยจะบ่โดนคดีทุกคนค่ะ
อยู่ลึกเข้าไป บ่บ่ถือคดีจักคน
บ่ถือคดีจักคนแต่
ที่ลึกๆเข้ามา
จ้ะที่ลึกๆเข้ามา
อยู่ในป่าอีหลีกับบ่ถือ
จ้ะบ่ถือไอ้ที่ถือนี่ถืออยู่รอนอกๆหมดเลยจ้ะ
อ่า เป็นหยังค่อยถือสีเหลืองๆค่อยถือรอดนอกๆเพราะหยังเขาให้เหตุผลว่าอย่างได
เพิ่นให้เหตุผลว่าเฮาเพิ่งปลูกยางมา
อ่าเพิ่น
สามปี
สามปีแต่ข้อเท็จจริงล่ะ
จ้ะ ข้อเท็จจริงนั่นเฮาเฮ็ดกินมาแต่โดนแล้วจ้ะแล้ว
อย่างจักปีแล้วอย่างอายุจักปี
ยางยางของพี่สาวนี่ก็สิบสองปี
สิบสองปีอย่างของพ่อใหญ่จอยจักปี
จ้ะ ของพ่อใหญ่จ้อยนี่
สิบแปด
สิบแปดปีจ้ะ
เอา สิบแปดปีกับสามปีมันต่างกันเด้
กระจ้างกันค่ะ
อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งคือว่ากระบวนการ คืออาจจะบ่รู้ในขั้นตอนหรือบ่รู้ในกระบวนการบ่รู้อิหยังกระซัง
จ้าก็บ่รู้จ้า
แต่ว่า ต้นยางมันสิบอก บอกได้ว่า
ที่เพิ่นบอกว่าที่จับนี่คือเพิ่นจับตะแลงที่ปลูกยาง
ไอ้ที่จับจับแต่แรงปลูกยาง
จ้าแล้วก็ปลูกยางน้อยพร้อม
อ่ะเราเรามันมีกฎหมายข้อใดอยู่บอกเลยว่าให้จับแต่ยางปลูกยางไอ้ซุ่มอื่นยางปลูกบุกลูกยางอื่นบ่ผิด
แล้วบัด หนู
มีกฎหมายยกเว้นบ่รู้จักบ่บ่รู้จัก
บ่รู้จักค่ะ
เอาเอาต่อยางยางอายุจักปี
ยางพี่สาวนี่ที่ปลูกสิบสองปีนั่นนั่นคือได้งบจากหลวงเพิ่นจังได้ปลูก
ก็ได้งบจากหลวงอีก
จ้าเพิ่นก็จังค่อยได้ปลูกบัดนี้นี่พอมีเงินมาคนเฮามันก็ต้องอยากขยายเพิ่มก็ต้องปลูกใหม่แม่นบ่จ้า
ครับ ครับ
พอเฮาปลูกใหม่แล้วก็สิมาแจ้งจับเฮาใหม่ตรงนี้บ่ค่ะ หนูอยากเข้าใจจะถามตรงนี้นำ
เดี๋ยว
อ่า
ของพี่สาวที่จริงไงจักไร
ของพี่สาวที่จริงน่ะสิบไร่จ้า
นั่งชมพู่สิบไรแต่ว่าเขาแจ้งเลยเท่าไหร่
เพิ่นแจ้งเกินไปยี่สิบไร่
ยี่สิบไรอ้าวเดี๋ยวของนายพ่อมาที่ศาลยกฟ้องจักไร
ของพม่านี่เพิ่นแจ้งไป
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ไร่
ข้อเท็จจริงคือ
ข้อเท็จจริงคือของเพิ่นมีแค่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้าไร่จ้ะ
ยี่สิบห้า
เฮ็ดอีหลีที่ยี่สิบห้า
ครับ
จ้าเฮ็ดอีหลีคือยี่สิบห้าของเราน่ะ
แต่ว่าเมื่อเรื่องเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าไปสู่ศาล มีจำนวนหาสิบสี่ไร
จ้า
ขึ้นเบิ่งเอา
แต่สคเรามีแค่สิบไร่แต่เราสามารถผ่านได้คือกัน
เนี่ย
จ้า
ก็เลยเกิดก็เลยเกิดคำถาม
นี่แหละก็คือเกิดความสงสัยสงสัย ว่า แล้วอีกแปลงนี่คือชนะได้คือยกฟ้องได้ไหมคะแล้วอีกติดกันบ่ไกลกันเลยนี่ก็คือยกฟ้องบ่ได้
นั่นเป็นเป็นความเคลือบแคลงสงสัย
ก็คือขอเน้นที่ ขอที่เพิ่นเน้นออกมานั่นก็คือว่ายางมนุษย์เพิ่งปลูกได้สามปี จ้ะ
แล้วปลูกได้จักปี
ก็ปลูกได้สามปีก็มีจริงค่ะมีจริง
สามปีก็มีสิบสองปีก็มี
จ้า
อยู่ในแปลงเดียวกันใกล้ๆกันนั่นละ
ในแปลงเดียวกันใกล้ๆกันนั่นล่ะจ้ะ
แต่ว่าอันนั้นในส่วนหนึ่งแต่ว่าในส่วนหนึ่งไอ้บัดนี้อันคันว่าสามปีอันนี้ปลูกปลูกไม้มีบ่นี่
อันนี้ปลูกไม้บ่มีเลยเนี่ยค่ะแต่ว่าระบุออกมาว่าหนึ่งปีค่ะ
บ่ครับ มีรุ่นเดียว
ปลูกไม้บ่มีเลย
บ่ครับ
จ้า
แต่ว่าปลูกอีหลีสาบานได้บ่ว่าปลูกสิบแปดปี
สาบานได้ครับไปซัก
สิบแปดปีมันก็สิต้นซ้ำนี่ที
<laughs> ซักลงกับ
มันก็ต้องซ้ำ
ก็นี่
หม่องเลย
พี่ตัว
แล้วล่ะ
<laughs> พุ่นแล้วก็ซ้ำซ้ำติดน้ำ
ต้นปีนึงก็สิซ้ำนี่ทั้งตัวนี่ซ้ำนี่
กรีดยางก็ได้หลายนะคะ
เออมันกี่มันปีนึงมันกี่ยางไม่ได้ดอก
จ้า
บ่มีเลยปีนึง
บ่ครับบ่มี
บ่บ่มีจ้ะ
บ่แม่นตาบอดที่ซุบไปเบิ่ง
ก็สิว่าช่วงนั้นตัวหนู
นี่นี่การเข้าถึงกระบวนการ
ผมผมถ่ายรูปมาอยู่รูปอย่างไงผม
จ้า
เออบ่เป็นหยังนี่นี่คือการ ชาวบ้านต้นทุนของชาวบ้านที่เพิ่นเกิดความเคลือบแคลงสงสัยสงสัยประเด็นที่หนึ่งสงสัยในศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดอุดรธานีเรื่องไปแต่ปีห้าแปดปีหกหนึ่ง ค่อยเอื้อนไปรับฟังคำชี้แจง ไปสร้างยังอยู่เอาต่อมาพอเขามาถึงตรงนี้เคลือบแคลงสงสัยว่าพื้นที่ที่เฮาทำมาหากินเนี่ย นะ มีเอกสารเข้าใจว่ามีสอข้อหนึ่งอยู่
จ้า
เข้าใจใบจับจองก็เห็นแล้วเนาะมีทุกอย่างเนาะผู้ใหญ่บ้านรู้เห็นหมดเด้
ครับนี่
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านผัดเว้าไปอีกแนวหนึ่ง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านใหม่ครับ
จ้า พยาบาลใหม่ค่ะ
ผมก็เป็นได้สามปีนี่
อืม
<laughs> สาเหตุมัน
อ่าจะไปโทษเขาเป็นที่เป็นจักปีก็สร้างแต่ว่าหมายถึงว่าที่เฮาเคลือบแคลงสงสัยคือว่าที่บริเวณรอบข้างแล้วที่บุกรุกที่ไปลึกๆนั่น อาจสิมีเอกสารหรืออาจสิบ่มี
จ้า
อาจสิมีก็ได้หรืออาจสิบ่มีก็ได้เอกสารคือสิพ่อบันกันนั่นละ
ครับพ่อบัน
จ้าจ้า
คันเห็นมีก็ได้เพราะ
กันนั่นแหละ
พอมันกัน
ว่าเฮ็ด
เพราะว่าอยู่รอกัน
พิสูจน์ได้ว่า
ก็เฮ็ดมาแต่พร้อมกันเลยค่ะใบบทหาจ้ะ
เสียเสียใบหยังเสียใบหยังเสียใบ ใบพ่อบทหาใบภาษีดอกยาเนาะ
ไม่รู้ต้อง
จ้า
ก็เสียมาตลอด บัดนี้ ความที่บ่เข้าใจคือเป็นหยังค่อยถูกดำเนินการ ตั้งแต่ตั้งแต่กลุ่มนี้
จ้าจ้าตั้งแต่กลุ่มนี้
ครับ
ได้เคยไปด่าเขาบ่ เคยไปว่าเจ้าหน้าที่อยู่บ่เคยไปเว่าให้เขาเครียดเขาขมบ
บ่เด้จ้า
บ่เคย
่
บ่เด้
ว่าจักเทื่อดอกครับ
อืม
ก็คือคนหลายๆนี่มีแค่สี่คนนี่แหละครับขอปัญหา สงสัย
อืม
เอาจริงๆแล้วก็
สงสัย
เป็นห้าสิบคนหมดแล้ว แล้วเป็นแผนที่เฮานี่ อันนี้ก็เขาก็ชี้มาอยู่กลางหลังภูเห็นบ่ล่ะ นี่แผนที่ตัวเหลืองๆนี่ ผมก็เลยสงสัยว่ามันคือมาอยู่กลางภู
ก็ อืม
ที่จริงแล้วเราอยู่พื้นที่เฮานี่อยู่พื้นที่ราบ
อืม
บ่มีองศา ครับ
บ่มีความลาดเอียง
ครับ
บ่ค่ะ
อยู่พื้นที่ราบเสมอเลย
อยู่พื้นที่ราบ
อยู่พื้นที่ราบ
หมดอยู่ในหันล่ะ หลายคนน่ะ
ความคับข้องใจความเคลือบแคลงสงสัยว่า คันดำเนินการไปยังค่อยบ่ดำเนินการคนอื่นให้มันเท่าเทียมกันแต่ว่าบ่บ่ได้ต้องการว่าสิให้ไปจับผู้นั้นผู้นี้ดอก
จ้า
ครับ
เดี๋ยวมันสิเป็นศัตรูกัน
อ่า จ้า
แต่ว่าในเมื่อเขาเฮาอยู่ใกล้เคียงกันผู้อื่นก็เฮ็ดทำมาหากินคือกันลักษณะใกล้เคียงกันอยู่อันเดียวกันบุกรุกคันว่าบุกรุกกับบุกรุกคือกัน
<laughs> อืม
คันว่าบุกรุกก็จะมีใบจับจองยังมีใบเสียภาษียาสิเฮ็ดคัน
จ้า จ้าคันว่าบุก
ต่อไปบ่เสียแม่มันแล้วว่าซั่น
อันนี้ใบเสียภาษีนี่ก็น่าจะยืนได้ว่ามนุษย์เป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
เพราะว่าคันบ่มีดินแปลงนี้มนุษย์ก็บ่ได้เสียแม่จ้า
แม่น
ใบบทหาแม่นบ่
แม่น
มนุษย์เกิดมามนุษย์ก็คันบ่มีที่ดินก็คือบ่ต้องเสีย ใบบำรุงท้องถิ่นแม่นบ่จ้า
อืมแม่น
ถ้ามีที่ดินเจ้าก็ต้องเสีย
แม่น
จ้า นี่ล่ะหนูสงสัยตรงนี้ล่ะเป็นหยังของของ
ไว้
เขาเขาบอกว่าไหนตอนที่เจ้าหน้าที่มาจับเขาว่าเขาว่าไหนเป็นณณหยัง
ค่อยต้องว่าเป็นปักปำ
วนอุทยาน
นวอุทยาน
บ่นโยบายคือณหยัง
เป็นนโยบาย
นโยบาย
นโยบายว่าจังไดผู้ใดเป็นผู้กล่าวอ้างว่าเป็นนโยบาย
นโยบาย
เป็นนโยบายของ
กิตติศักดิ์นามมิตรนี่แหละครับ
จ้า
เออเพิ่นว่าเป็นนโยบาย
ครับ
จ้า
นโยบายให้จับสี่คนนี่ตินี่จังได
นโยบายเขาในขบวนการของที่เพิ่นประชุมกันมาแล้วจ้ะ
อันนี้ก็บ่ทราบครับ อันนี้เรามองบ่ทราบครับ
ว่าสี่แปลงนี่เป็นแปลงที่ บุกรุก
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยออกมาตรวจยึดแค่สี่แปลงจ้ะ
ชุบอื่นมาบุกรุก
จ้าเพิ่นเพิ่นว่า
แต่ว่าในความรู้สึกว่ายุคน้ำกัน
สี่แปลงนี่นี่เขาในที่ประชุมสองเที่ยสามเที่ยแล้วที่เพิ่นเอิ้นหมู่หนูไปแจ้งมื้อนั้น
อืม
หมู่เลยว่าถ้าในเขาในที่ประชุมแล้วเป็นหยังเขาบ่มาแจ้งลูกบ้านหมู่หนูว่าเป็นหยังค่อยเฮ็ดแบบลุอันละหลวมคือบ่ต้องประชุมเที่ยหนึ่งก็ต้องแจ้งประชุมเที่ยที่สองก็ต้องแจ้งมันบ่จ้ะแต่นี่การรวมบ่มีหยังเลย
อื ม อืม อืม
บ่มีหยังมาบอกประชาชนเลยค่ะก็คือจับเขาไปเลยจังซี่แหมก็คือหนูว่ามันบ่ยุติธรรม
อีกอย่างหนึ่งแบบนี้อีกอย่างหนึ่งในคำเบิกความของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จ้า
มันก็ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงซึ่งตรงนั้นก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งว่าที่จริงลักเขตแดนสมมติว่าลักเขตแดนอยู่ทั้งนี้
จ้า
ทั้งนี้เป็นป่า
จ้า
ทั้งไหนเป็นที่เฮา ทั้งด้านหน้า
ของเฮานี่ของเฮาอยู่หน้าหลักค่ะ
อยู่หน้าหลัก
จ้า
แต่ว่าป่านี่หลังหลักแต่ว่าในเบิ่งในคำเบิกความแล้ว
แต่ว่า จ้า เบิ่งในความเบิกความแล้วนั่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าของหมู่หนูน่ะ
อยู่หลังหลัก
อยู่อยู่หลังหลัก
ซึ่งบ่แมน
ซึ่งบ่แม่นความจริงเลย
บ่แมนความจริงนี่เป็นสาระที่เฮ็ดให้ศาลได้เชื่อเด้ที่จริงนี่ก็
จ้า จ้า
เขาก็ต้องใช้สิทธิ์ของเขาเนาะ
จ้า
เออให้ใช้สิทธิ์ของเขาตามกฎหมาย เพราะว่า ตามข้อที่จริงที่เขาอยู่ด้านหน้าแต่ว่าเวลาไปเบิกความไปเบิกความว่าที่เขาอยู่ด้านหลัง
แล้วอีกอย่างหนึ่ง จ้า หลักนี่ที่เพิ่นไปปักหลักเขตนั่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นผู้ผู้ที่เพิ่นไปปักเพิ่นยังมีชีวิตอยู่คือนายพรหมาสเต
อ่าอ่า ยังมีชีวิต
ครับ
ศรีค่ะ
กันได้พ่อแม่นี่ละไอ้ที่ฟ้องคือกันนี่ละ
ผู้นี้แหละผู้นี้แหละครับ
ถือฟ้องคือกันนี่แหละจ้ะเพิ่นเป็นผู้แบกพาไปหาปักหลักว่าหมู่เจ้านี่อย่าเฮ็ดเกินล้ำเขตหลักนี่ขึ้นไปเด้อหมู่หนู
ที่นี่แหละผู้คนไปปักหลัก
แล้วฮะ
ก็เชื่อฟังค่ะ
แล้วแล้วเฮาลำเขตบ่ล่ะ
บ่จ้ะบ่ได้ล้ำ
อยู่ด้านหน้าเฮา
ก็อยู่ด้านหน้าหลักคือเก่าค่ะ
ที่ดินจริงๆที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ปลาส้นซี่หรือปลาจังไหนปลาเสื่อมส้มหรือปลาจังไหนนี่โดยโดยหลักแล้ว
ว่าเตรียมส้มครับ
ป่าเสื่อมโทเสื่อมโทรมค่ะ
ปลาเสื่อมส้ม
ตั้งแต่โดยหลักมาแต่เก่าแล้ว
คือเขาเกิดมาเป็นรุ่นที่สี่
จ้าหนูเกิดมาหนูก็เห็นว่าแปลนแล้วหนูได้ไปนอนเกี่ยวข้าวนำพ่ออยู่จ้ะ
เออ
จ้าหนูเกิดมานั่น
ก็เห็นจริงๆมาตลอด
เห็นจังซี่มาเลยค่ะ
นี่เป็นรุ่นรุ่นรุ่น
ได้ไปอาบน้ำแบบปลาเปียเลย
รุ่นปู่รุ่นเนี่ยรุ่นเหลนรุ่นโหลนแล้วเนาะ
จ้า
รุ่นที่สี่ที่ห้าพุ่น
เออ รุ่นที่สี่แล้ว
แต่สมัยหมู่หนูเป็นเด็กน้อยหมู่หนูก็ได้ไปเล่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
สมัย สมัยเพิ่นมาปักแนวเขตนายทหารก็บ่ได้บอกให้หมู่ผมออกเด้
จ้าเดี๋ยวนี้คุณหนูก็
แต่ว่าทำกินต่อไปได้
เออ จ้า
ครับคือในใบจับจองก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเซ็นให้อย่างดี
ก็ หนูว่าแนวหลักเขตนี่ก็น่าจะบ่งบอกบริสุทธิ์ให้หมู่หนูได้แล้ว
แต่ว่าเขาเคารพกับกระบวนการ
ครับเคารพอยู่
จ้าจ้าเคารพในคำพิพากษาของศาล
เคารพในคำพิพากษาของศาล ครับเคารพแต่ว่า มันมันเป็นกรณีที่ว่ายังยังของเนี่ย ยังของนายพรหมมานี่เป็นคำพิพากษา ศาลชั้นต้นนะครับคำพิพากษาว่า คำพิพากษาว่า ผมอ่านให้ฟังหน่อยเดียว จำเลยก็ จึงไม่อาจสั่งให้จำเลยและบริวารออกได้มีคำพิพากษานะ นายปัญญาส่วนนายปัญญาเห็นว่าการกระทำปลูกยางจำเลยที่เกิดเหตุประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วตามบันทึกส่วนจำเลยให้การในชั้นสอบสวนตาม เดี๋ยวนะเอาผมอ่านสรุปแล้วกันเนาะ ซึ่งบุคคลดังกล่าวอาจครอบครองทำประโยชน์มาก่อนที่พื้นที่ดังกล่าวจะมีการออกกฎกระทรวงเป็นป่าสงวนแห่งชาติอันแสดงให้เห็นว่าจำเลยไม่มีเจตนากระทำความผิดก็เป็นได้พยานโจทก์ยังมีข้อสงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสอง เจ็ดเจ็ดวรรคสองกรณีไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยพยานหลักฐานจำเลยอีกเมื่อศาลได้ เมื่อศาลมิได้พิพากษาว่า จำเลยกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่มาตราห้าสิบสี่วรรคหนึ่งจึงไม่อาจสั่งให้จำเลยและบริวารออกจากเขตป่าสงวนแห่งชาติมาตราเจ็ดสิบสองตรีวรรคสามได้พิพากษายกฟ้องอันนี้เป็นคำ พิพากษาของ นายพม่าสเตสีแต่ว่าผมจะอ่านคำพิพากษา ของ นาย
พงพิทักษ์
พงษ์พิทักษ์พยายจอย พิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยเจ็ด มาตราสิบสี่ สามสิบเอ็ดวรรคหนึ่ง พระราชบัญญัติป่าไม้พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่มาตราห้าสิบสี่วรรคหนึ่ง เจ็ดสิบสองตรีวรรคหนึ่งการกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติซึ่งเป็นบทหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบจำคุกหนึ่งปีให้จำเลยคนงานผู้รับจ้างผู้แทนและบริวารจำเลยออกจากเขตป่าสงวน นี่คำพิพากษา ผมอ่านสรุปคำพิพากษาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
จ้า
ลักษณะเขตคือกันปลูกมาพอๆกัน
จ้า พร้อมกันจ้า
ครอบครองน้ำกันเพิ่นก็มีใบสอข้อคือกัน
จ้า จ้า
นี่
ทุกอย่างคือกันหมด
จ้า
นี่แหละเหตุที่ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย
อย่างน้อยอย่างใหญ่ติด
ถูกจับพร้อมกัน
จ้ามือ
พร้อมกัน
แต่ว่าแยกฟ้อง
เดียวกันแต่ว่าแยกฟ้องพร้อมจ้า
ก็เลยบ่เข้าใจอีกเป็นอย่าง
ก็บ่เข้าใจเป็นหยังคือแยกฟ้องในคดีเดียวกัน
ในคดีเดียวกันแยกฟ้อง
จ้า
เออ พื้นที่ติดกันปะ
ติดกันครับ
ติดกันหมดเลยจ้า
พื้นที่ก็ติดกันที
ติดกันครับเป็นพื้นที่เดียวกัน
จ้าของ ของหนูจะอยู่ทิศตะวันตก แล้วของพ่อพม่าอยู่ตรงกลาง
หน่อยบ่แม่นอยู่ทิศตะวันตก อันเลขติดหนักกว่า
<laughs> แล้วของพงพิทักษ์อยู่ทิศตะวันออกของนาย
โอ้ ว่าคันซื้อที่ต่อไปไปซื้ออยู่ตรงกลางนะคันซื้ออยู่ขอบนี่
พม่าสเตซี จ้า
ระวังระวังซื้ออยู่ขอบ
แล้วอยู่ขอบไปกว่านั้นก็มีนี่แล้วก็มัน
จ้า
ขอบที่ไปอยู่นั่นก็มีอีก
แม่นครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่ออาจสิบ่มีเอกสารสิทธิ์
ครับ
คือของเฮาพร้อม
จ้า
คือของเฮานี่ล่ะ
จ้า
กระบวนการยุติธรรมการเข้าสู่กระบวนการต้องใส่เงินต้องมีต้นทุนเสียเงินไปหลายปานใดแล้ว
จ้า หมดหลายแล้วจ้า
ไอ้เสียเงินบ่สำคัญ
จ้า
พอได้ยินพอพอบ่พอของชมพู่นี่ชมพู่สิพอพอได้ยินข่าวเป็นไง
พอ
เขาบ่แซ่บนอนบ่หลับ
กินพอเพิ่งเป็นโรคเป็นหวานเบาหวานนะคะ
จอยแล้ว เทิงเบาหวานมานี่
ได้ยินว่าลูกสาวสิติดคุกนี่พ่อก็จ่อยกินข้าวบ่ได้
<laughs> จ่อยแล้ว
เดี๋ยวนี้จ่อยหลายแล้วจ้า
ชาวบ้านเนาะ เนี่ยครับ
ก็คือแบบว่า อ่าเพิ่นก็เฮ็ดมาแต่ใดแล้วเพิ่นก็บ่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้แม่นบ่จ้ะ
ที่ที่เฮ็ดมานี่เฮามีเอกสารสิทธิ์อิหยังเฮ็ดมาตั้งแต่ปีสอง
คือก็ ยายปั่นให้พ่อก็จังได้เฮ็ด
สองห้าเก้าแปดเนาะที่ผมอ่านเนาะ
สองสี่
สองสี่เก้าแปดเออสองสี่เก้าแปด
จ้า
มีเอกสารเรียบร้อยหมดเนาะ
จ้า
ที่จริงนะ
พ่อก็ได้เสียแต่ภาษีน่ะจ้ะ
ในในเขตป่าสงวนคันคันลักษณะอย่างซี่นี่คันมันเฮ็ดผิดนี่ก็ที่จริงมันสามารถโต้แย้งสิทธิ์ได้คือหมายถึงว่าผมบ่ผมบ่เก่งเรื่องกฎหมายดอกแต่เพียงว่า เจ้าที่อุทยานก็มาบอกก็ได้หรือว่าอ๋อหรือว่าเป็นนโยบายต้องจับต้องปรับติดคุก
จ้า
เป็นนโยบายอย่างสันติ
นี่ หนูก็สงสัยตรงนี้ล่ะจ้ะ
แล้วแล้วผู้อื่นล่ะบัดนี้ที่ตอบสังคมวางไหนผู้อื่นที่อยู่ติดกันหรือว่าที่บุกลุกลึกเข้าไปในกว่านั้นอีก
ผู้อื่นล่ะ แม่น จ้ะ
คือบ่ถือ
แล้วอีกหลายๆคนที่เฮ็ดใบบอท้องหานี่บ่แม่นน้อยๆค่ะในอ่าวนั่น
อืม
ที่ถือใบบอท้องหาคือกันเสียมาสีมาคือกันเพิ่นก็บ่เป็นหยัง
อืม
แล้วเป็นหยังต้องเจาะจงแค่ส่ำนี้
สี่คน
จ้าถ้าเจาะจงแล้วเป็นหยังเขาบ่มาเคลียร์กันมาคุยกันให้ตกลงกันให้รู้เรื่องว่าที่ตรงนี้มันเป็นหยังเป็นแบบใด
อืม บอกก็ได้
บอกก็ได้ค่ะชี้แจงมาเลยพวกหนูรับได้เบิด
รับได้แต่ว่าอยู่
จ้า จูๆก็คือจับเข้าไปเลยค่ะว่าเจ้าเป็นผู้ต้องหาบุกรุกแผ้วถาง
แต่ก่อนนั่นก็บ่มาไล่กันดอกด้วยกันสิไล่ก็ได้
จ้า จ้า
มันก็เลยบ่เป็นธรรม
หมู่หนูก็บ่รู้ว่าเจ้าของจะถูกจับจ้ะก็รู้มือที่เพิ่นเอาไปส่งศาล
อืมประกันตัวบ่มัน
ประกันตัวเพิ่นบอก
ประกันตัวสองเที่ยสามเที่ยล่ะ
พี่สาวถือใบออกมาบอกว่าให้ประกันตัวเอ้าประกันตัวหยังเอี้ย
อืม
เนี่ย เอ้า แสดงว่าเพิ่นจับเฮาแล้วตอนนี้นั่นจังค่อยรู้ว่าเขาจับเจ้าของแม่จ้ะ
เสียใจบ่
เสียใจหลายจังค่อยได้แล่นเข้าไปหาหน่วยให้ซอยเหลือ
แบบ บ่รู้ว่าทำผิดเรื่องหยัง
ช่วยได้บ่ล่ะบัดนี้
เพิ่นก็ซอยเขียนหนังสือเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวจะบอกให้เขาลงไปตรวจพื้นที่นะ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดหนังสือไปแต่ก็มิดบ่มีหยังมาเลยค่ะจู่ๆมาอีก
สัมเปาปีใส่หูกล้วย
จ้า
มิจัด
บัดพอตัดสินแล้วนี่ โทรหนังสือออกมาเลยบอกว่า
หนังสือออกมา
คันผู้มายื่นตายก่อนคือผมว่านั่นล่ะ
ให้มาฟังคำชี้แจง
ออกมาหาสแตกอย่างแผ่นนี้
นี่ล่ะหนูเลยว่าจะมาฟังชี้แจงอีหยังในเมื่อตอนนี้บัดพ่อเขาไปฮอดมื้อนั้นหนูว่า เพิ่นให้หมู่เจ้าออกไปชี้แจงว่าเท็จข้อเท็จจริงที่แปลงนี้เป็นจังใดหมู่เจ้าคือบ่ออกไปเพิ่นเลยว่าจะออกไปเฮ็ดหยังบ่มีประโยชน์แล้วแน่ เพิ่นว่า หนูเลยว่า
นะอย่ามาอ้างไว้นี่
เพิ่น เพิ่นแค่ให้ฟังคำชี้แจงซื่อๆเพิ่นว่าแต่หมู่หนูก็เข้าใจว่าข้อเท็จจริงน่ะมันเป็นจังใดอยู่แล้วถ้าเราออกมาแต่ช่วงนั้น
คำสั่งคสช
ก็เคลียร์กันได้แต่ก่อนสิขึ้นศาลแล้วหนูคิดว่า
อืมเอ่อจริงๆจริงๆไง ประกาศในพระราช สี่สิบสี่ มาตราสี่สิบสี่นี่อำเภอโนนสังก็ได้ใช้ประโยชน์จากมาตรานี้ผมอ่านคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องเพิ่มเติมหน่วยงานสำหรับปราบปรามหยุดยั้งการบุกรุก ทำลายทรัพยากรป่าไม้และนโยบายการปฏิบัติงานเป็นการชั่วคราวในสภาวะการปัจจุบัน เรื่องนี้ จู้หนองบัวลำพูก็เคยยื่นเข้าไป ได้ผลพร้อม ได้ผลพร้อม นะ แล้วก็สิให้คำแนะนำว่าให้เอาคำสั่งของ คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด เนี่ยใครยื่นไปนั่น เพื่อให้ดำเนินการเพื่อให้การดำเนินการประสานงานในการปราบปรามและหยุดยั้งการทำลายบุกรุก ทำลายทรัพยากร ป่าไม้ในพื้นที่ต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสามารถลดผลกระทบที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศโดยรวมจึง ให้ปฏิบัติดังนี้หนึ่ง ให้กองอำนวยการรักษาความสงบภายในราชอาณาจักรเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบดังกล่าวเพิ่มเติม ทั้งนี้การปฏิบัติอื่นๆให้เป็นไปตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ หกสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการปราบปรามและหยุดยั้งการบุกรุกการทำลายทรัพยากรป่าไม้สอง ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือเป็นนโยบายการปฏิบัติงานชั่วคราวในสภาวะการปัจจุบันดังนี้ สองจุดหนึ่ง การดำเนินการใดๆบ่ต้องบ่ส่งผลกระทบต่อผู้ประชาชนผู้ยากไร้ฟังนะ
นี่แหละค่ะ
จำเอาไว้ สองจุดหนึ่ง การดำเนินการใดๆต้องบ่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ยากไร้ผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ที่ไร้ที่ทำกินซึ่งได้อาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมนั่นนั่น ก่อนคำสั่งมีผลบังคับใช้ยกเว้นผู้บุกรุกใหม่จะต้องดำเนินการสอบสวน พิสูจน์ทราบเพื่อกำหนด วิธีปฏิบัติเหมาะสมและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป สองจุดสอง การดำเนินการเร่งด่วนในปัจจุบันคือการป้องกันบ่ให้มีการบุกรุกเพิ่มเติมด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและเด็ดขาด สองจุดสาม การดำเนินการแก้ไขปัญหาที่สั่งสมมาแต่ดั้งเดิมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณากำหนดมาตรการและวิธีการอย่างเป็นระบบเพื่อเสนออนุมัติจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยด่วน สองจุดสี่ กรณีใดที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการกระบวนการยุติธรรมให้ดำเนินการต่อไปจนกว่า จะสิ้นสุดกระบวนการที่กำหนดทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เสียในชัดว่า สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง การดำเนินการใดๆต้องบ่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ยากไร้ผู้ที่มีรายได้น้อยหรือผู้ที่ไร้ที่ทำกินซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมนั่นๆก่อนคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้เห็นบ่
จ้านี่มันก็บ่งบอกให้เห็นอยู่แล้วแม่จ้า
เห็นบ่
เพิ่นก็ว่ามันเป็นคำสั่งของคสชเพิ่นก็ว่าจังซั่นจ้า
คำสั่งคือกฎหมายกฎหมาย นะ
บัดนี้นี่หนูก็เลยว่าเพิ่นก็บอกมาก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้อั่น คนยากจนมีปัญหาเพิ่นบ่อยากให้มาเฮ็ดให้คนยากจนต้องเกิดปัญหาแบบนี้
แล้วเป็นแล้วปะเนี่ย
แต่ว่าเป็นแล้วนี่ล่ะ
วันนี้คนยากจนก็เลยเป็นแล้ววันนี้
จ้า
<laughs>
ฝากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับฝากทั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี นะฝากว่าคันอีหยังที่มันดำเนินการได้โดยเร่งด่วนท่านท่านต้องเบิ่งว่าเรื่องไหนมันเร่งด่วนบ่เร่งด่วนท่านมีวุฒิภาวะมากกว่าประชาชนคนทั่วไปอยู่แล้ว
จ้า
นะค่อยเป็นศูนย์ดำรงธรรมได้คันวุฒิภาวะทั่วไปบ่สามารถ นะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนมาได้ดอกประชาชนเข้าว่าศูนย์ดำรงธรรมนี่ก็ ซื้อกับขังอยู่แล้วเฮ็ดให้มันขังคือซื้อเนี่ย เดือดร้อนครับเนี่ย มาหาผมอยู่หนองบัวลำพูมาหายากบ่ล่ะ
โอ้ลำบากครับ
ยากอยู่ค่ะ
ฮะ
หายากอยู่ค่ะหลงทางกลับไปกลับมาสองเทื่อสามเทื่อ
ถามคนไปทั่วทีปมาเลย
อ่ะสิฝากอีหยังฝากเลย
ครับ
วันนภา ฝากยังบ่
ฝากให้กระบวนการยุติธรรมช่วยเหลือประชาชนเนี่ยค่ะ เพราะว่าประชาชนเฮ็ดหยังมาก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วค่ะ
ครับ ขอให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่นะคนยากคนจนนะครับบ่มีหม่องเพิ่งอีกแล้ว
ก็ ใช่ความเป็นธรรมอย่างเป็นที่ จ้าหมู่หนูก็เบิดหม้องเพิงแล้วเงินก็จากที่คนบ่เคยเป็นหนี้ก็ได้เป็นหนี้เพราะว่าเอามาช่วยในจุดนี้ล่ะค่ะ
เพื่อพิสูจน์เจ้าของให้หลุดพ้นข้อกล่าวหา
อ่าเพื่อพิสูจน์เจ้าของให้พ้นข้อกล่าวหานี่ล่ะ พี่สาวหนูแฮ่งบ่มีรายได้หยังดอกค่ะก็มีที่แปลงเดียวนั่นล่ะ ที่เฮ็ดกินเลี้ยงครอบครัวมาแบบมีความสุขตลอด จ้า
คุยกันกับพ่อใหญ่จอยหลังไม่พ่อใหญ่จอยว่านี่คำสั่งของคสชบ่มีความหมายเลยที อันนี้กฎหมายนะเนี่ย
จ้า
เป็นกฎหมายนะ สองจุดหนึ่ง เนี่ยการดำเนินการใดๆต้องไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ประชาชนผู้ยากไร้นี่เป็นกฎหมายนะแล้วประชาชนที่อยู่พิสูจน์ทราบประชาชนที่ยกเว้นผู้ที่บุกรุกใหม่จะต้องดำเนินการสอบสวนพิสูจน์ทราบแต่ว่าพ่อใหญ่จอยนี่อยู่มาตั้งแต่ รุ่นสี่รุ่นแล้วรุ่นสี่
ก่อน
นี่รุ่นสี่แล้วค่ะ
รุ่นสี่รุ่นแล้ว รุ่นสี่รุ่น แล้วก็ปลูกยางมาสิบแปดปีแล้ว นะสิพ่อได้รู้ยังเป็นหยังแล้วนะนี่ที่ว่าเข้าใจหลังไม่แสดงว่าคำสั่งของคสชบ่มีความหมายแม่นบ่
แม่นครับ <laughs>
อ่ะ จะฝากเนาะพอสมควรสุดท้ายนี่ก็ขอให้ทั้งสามท่านเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ให้หลุดพ้นข้อกล่าวหาให้ได้คอยมายองบางมันซุ่มมูนี่
ครับครับ
เดี๋ยวสิพายองมันเอง ไอ้ไอ้ซุ่มอยากเอาชาวบ้านติดคุกเดี๋ยวสิยองมันเอง
จ้า
นะว่าไปฮอดไซก็ไปฮอดนั่นแหละแต่ว่าในปัจจุบันนี้เป็นหน้าที่ของเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้พ้นข้อกล่าวหาให้ได้สักก่อนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมเฮ็ดจังไดได้เขาสิบอกว่าเขาบ่รู้กฎหมายเขาสิว่าเขาสิบ่มีเงินบ่มีทอง ต้องยืมต้องมาสู่ให้รุดนะขออวยพรให้ประสบ
จ้า
กับความสำเร็จชัยชนะทั้งสองและก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะขอบคุณครับขอบคุณครับเกียรติไกรเท
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันสวัสดีครับ